สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ ถึง สามสิบ พฤศจิกายน ลัคนากับราศีเหมือนเดิมปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอลิงก์นะคะ คลิกลิงก์จะเจอตารางนะคะ แบบง่ายนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดไม่เป็นไรดูตามราศีปกติไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการดูดวงในการทำนายรวมเนี่ยก็คือในการที่คุณเนี่ยนะคะ ดูแล้วคิดว่ามันทำเป็นการทำนายล่วงหน้าเนาะดูว่าเป็นอะไรที่เป็นความเสี่ยงนะคะ ก็สามารถหยิบยกเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ที่คุณไตร่ตรองแล้วว่าเหมาะสมกับคุณนำไปใช้ อะไรที่ไม่เหมาะไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะคะ ฝากนะคะกดติดตามหรือจะขอแอดเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ฝากนะคะกด subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ก่อนเลยนะคะ ทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปค่ะ หรือว่ามีคู่กรณีที่ยังคิดถึงอยู่ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ The Magician หัวกลับค่ะ นี่อาจจะเป็นชาววันพุธก็ได้นะคะมันมีไพ่ของการหลอกลวงแหละนะคะ มันมีไพ่ของการหลอกลวง มีการบล็อกกันด้วยนะคะ มีการบล็อกกันนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ในบางคู่ยอมแล้วค่ะ มีการยอมแล้ว ยอม แต่ก็ยังพูดจาไม่ดีใส่กัน ยอมมีท่าไหนอะนะคะ เหมือนยอมแล้วอะบอกว่ายอมแล้วนะคะ แต่อีกแป๊บเดียวค่ะ ก็เผลอพูดเหน็บพูดแนมนะ เผลอพูดไม่ดีใส่กันไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ส้มต้องบอกแบบนี้นะนะคะ เออ นะคะ แล้วก็แบบ อืม สักพักก็จะนิ่งทำเป็นไม่สนใจด้วยนะคะ Nine of Pentacles นะคะส้มว่าในเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วมีดราม่าด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภในช่วงปักษ์นี้นะคะ จะค่อนข้างที่จะนิ่งๆอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะนะคะ ฝ่ายที่พูดจาไม่ดีนี่แหละ บางทีจะโพล่งอะไรออกมานะคะ บอกว่ายอมแล้วยอมแล้ว แต่ก็ พูดดีไม่ได้เลยนะคะ เอาจริงๆนะคะ จนทำจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าแบบจบไหม <laughs> นะไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีสี่ไม้เท้าด้วย ต้องระวังคำพูดให้มากๆอะค่ะ คำพูดที่เป็นเชิงประชดประชัน บอกว่าไม่สู้หรอก แต่ว่าเนี่ยค่ะ ห้า ห้าดาบหัวกลับ ไม่สู้หรอกจ้ะ แต่ว่าแบบ เอาพูดเหน็บ <laughs> สักแป๊บนึงพูดเหน็บอีกแล้วนะคะ มันทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่า เฮ้ย ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะนะคะ คือว่าภาระต่างๆนู่นนั่นนี่นะคะ มันก็เหนื่อยแล้วนะคะ และเรายังจะต้องมาเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งเถียงหรือทะเลาะกันอีกหรือนะคะ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกเหนื่อยจนแบบ จนจะไม่ไหวเลยนะ มัน สิบดาบอะคุณ เออ <laughs> สิบดาบนะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบ สุดท้ายแล้วอะการสาดคำพูดใส่กันอะมันจะจบลงในช่วงปลายปักษ์คือจะมีอีกคนนึงที่แบบก็พูดเหน็บๆมาเรื่อยๆแหละ แต่หมดแรงแล้ว นะคะ หมดแรงจะสู้แล้วจริงๆ อีกฝั่งหนึ่งยังสู้อยู่ตลอดนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งอะก็มีเหน็บๆมาบ้าง แต่ด้วยความอ่อนแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกรณีที่ส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางมากๆเลยทีเดียวเนาะนะคะ ช่วงนี้อย่างที่บอกว่า คือดาว คือราหูนะคะ เออ นะคะ ราหูเนี่ยก็เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ การสาดอารมณ์สาดคำพูดที่ไม่ดีใส่กันนะคะ แม้กระทั่งการหลอกลวงหรือการบล็อกกันไปนะคะ การหลอกลวงบล็อกกันไปไม่สนใจกันไปเลยนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็แย่ลงมากๆ แต่ไปแล้วไม่ไปรับด้วยนะ เออ ในบางคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาจบกันแต่จบแล้วไม่จบเลยนะคะ ยังมีการ นะคะ ประชดประชันไม่ยอมไปก็มีนะคะ บางคู่ก็ยืดเยื้อเรื้อรังมากๆ สำหรับคู่ที่มีปัญหามากๆนะคะ ส่วนใหญ่คู่ที่อยู่ด้วยกันดีเนี่ยก็มีแหละ แต่มันมีปัญหาข้างในกันนะคะ คือประชดประชันกันเยอะมาก อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง นะคะ อืม มาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวพฤษภมีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง King of Crystals นะคะ อันนี้คือชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ จริงๆแล้วตัวเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเนาะนะคะ แต่ว่าในใจเขาอะให้คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ มีคุณอยู่คนเดียว ให้คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ นอกนั้นก็คือ <laughs> นอกนั้นก็คือแบบอาจจะมีในใจหรืออาจจะมีจริงๆแหละ แต่ว่าเขาน่าจะให้คุณเป็นที่หนึ่ง หรือไม่แน่เขาอาจจะมีคนในใจเขาอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนนะคะ คนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด นะคะ มีอะไรก็เก็บเอาไว้ในใจ อ่า นะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ แต่ส้มมีความรู้สึกว่ามีสัญลักษณ์ Infinity อยู่บนหัวเขาด้วยอะนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะไม่ไปไหนนะ เขาจะวนเวียนอะไรประมาณนั้นนะคะ คือแบบไม่ยอมไป เออ นะคะ อย่างที่บอกคู่นี้อาจจะมีการ การสาดคำพูดที่ไม่ดีใส่กัน แต่ว่าให้ไปไม่ไปจ้านะคะ ก็ยังมีการวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ยอมไปไหนนะคะ อีกใบหนึ่งคือ Star Seed นะคะ อันนี้ก็คือชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ หัวกลับซะด้วยนะคะ ต้องระวังที่ชาวธาตุลมช่วงนี้เขา ส้มว่าเขา <laughs> ส้มว่าเขาอยากได้คุณนะ นะคะ เออ อยากได้คุณมากอะ ประมาณนั้นอะ แต่ไม่อยากรับผิดชอบคุณ นะคะ อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ค่ะ คิดในแง่ดี แต่บางคนที่เขามีทุกอย่างแล้ว แล้วเขาบอกยังไม่พร้อมรับผิดชอบคุณคืออะไรอะคะ นะคะ เขาต้องการแค่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือความสัมพันธ์ในเรื่องบนเตียงกับคุณ ต้องบอกว่าเขาอยากได้มากค่ะ เขาอยากได้คุณในเรื่องของความใคร่อะค่ะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังชาวธาตุลมนะคะ ที่เข้ามาเพียงเพื่อว่านะคะ ต้องการคุณแค่ตัว อ่า <laughs> นะคะ ต้องการคุณแค่ตัวเรือนร่างของคุณเท่านั้นนะคะ เราไม่คิดที่จะรับผิดชอบหรือ สร้างความมั่นใจนะ หรือว่าเพิ่มระดับความสัมพันธ์ และคนคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคุณอยู่แล้วนะคะ ชาวพฤษภ เขาช่วงนี้เขาอาจจะค่อนข้างเที่ยวเยอะ เนาะ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์แบบวันไนท์กับคนอื่นๆก็ได้ นี่อันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะนะคะ ในใน ถ้าเป็นคนที่ชอบเที่ยวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะค่อนข้างเที่ยวเยอะมาก แล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับกับคนอื่นๆ เป็นความสัมพันธ์แบบวันไนท์ความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืนอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลยทีเดียว อืมนะคะ ต้องระวังให้มาก คือคือเขาไม่พร้อมรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังชาวธาตุลม Ten of Wands นะคะ อันนี้ก็คือสิบไม้เท้านะคะ คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ เขาก็เหนื่อยเนาะ อืม นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเขาเขามีความ เขามีความคิดที่เป็นของตัวเขาเองอยู่แหละ อืม นะคะ แต่ทุกวันนี้เขายอมเหนื่อยเขายอมทนอะนะคะ จริงๆเขาเหนื่อยนะ <laughs> แต่ว่าเขาก็ยังยอมทนอยู่อะนะคะ ในบางครั้งอะเขาไม่พูด อืม เขาไม่พูดนะ นะคะ ในบางครั้งความคิดเห็นของเขาไม่ตรงกับคุณนะ ซึ่งจริงๆอะ ส้มว่าก็ ก็รู้กันแหละ อืม นะคะ ว่าเหมือนกับความคิดเห็นของเขาไม่ตรงกับคุณ แล้วเขาก็จะไม่พูดเถียงนะคะ แต่มันก็อาจจะมีคำพูดออกมาในบางครั้งบ้างอะ เออ มันก็ทนไม่ไหวอะ นานๆทีถึงจะมีคำพูดออกมา แต่เขาก็ทน ทน ทนมากเลยนะคะ ทำงานหนักมากเลยคนคนนี้นะคะ ในอีกกรณีนึงนะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะมีอะไรปิดบังคุณ หรือเป็นคนที่บล็อกคุณไปแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะบล็อกคุณในปากนี้เนี่ยแหละนะคะ มาดูกันค่ะ มาขยายไพ่กัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณ หรือต้องการขยาย คนของคุณเนาะนะคะ ขยายความคนของคุณนะคะ ว่าในช่วงนี้เขาจะทำยังไงกับคุณเนี่ยนะคะ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ จากไพ่นะคะ ส้มว่าเขารักคุณมากเลยนะ เออ นะคะ แต่เขาไม่พูด เขาไม่พูด เขารักคุณมาก แต่เขาไม่พูด แล้วก็ความรับผิดชอบของเขาช่วงนี้มันน้อยนะคะ ใครที่ มีแฟนอยู่กับแฟนนะคะ ชาวพฤษภถ้าอยู่กับแฟนช่วงนี้เราจะรู้สึกว่า บางทีเขาก็พยายามทำให้เราแล้วแหละ เป็นการพยายามทำให้กันและกัน แต่ส้มว่าทั้งสองฝั่งมีความรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งทำไมไม่พยายามให้ตัวเองเลย คือมันเป็นการคิดเข้าข้างตัวเองกันไปใหญ่อะค่ะ นะคะ มันก็เลยไม่มีการปรับกันเลย แล้วมันก็เหมือนไม่พูดแล้วก็เก็บไว้ข้างใน แต่ก็รู้แหละว่าคิดยังไงกันอะเออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องทำใจหน่อยอะค่ะ เพราะจริงๆเขาก็รักคุณมากนะ แต่เขาก็แอบมีชุดความคิดอะ ความดื้อของเขาเองอะมีนะคะ ก็เลยไม่พูดอะไรออกมานะคะ แต่บางทีก็เผลอพูดออกมาไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะแสดงเป็นความขี้เกียจอะ เหมือนกับว่าให้ฉันพูดอะไรไม่ได้ใช่ไหมฉันเหนื่อยนะฉันก็บางทีฉันก็ไม่ทำบ้างอะบางอย่างอะฉันเหนื่อยแล้ว อะไรประมาณนั้นนะคะเออนะคะในบางกรณีค่ะนะคะที่ร้ายกว่านั้นนะในบางกรณีคือในในบางคู่อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจนตัวเขาเหมือนจะรักคุณแล้วก็อยากได้คุณมากอย่างที่บอกแค่ในเรื่องของความใคร่แต่ไม่ได้คิดที่จะรับผิดชอบคุณเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าตัวเขานั้นมีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบอยู่เยอะมาก นะคะความ ความรับผิดชอบรอบตัวเขามีเยอะมากเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบคุณตอนนี้แต่ทั้งใจเขาน่าจะมีคุณคนเดียวแล้วแหละเนี่ยมีความรู้สึกแต่เขามีคนอื่นอีกอะส้มเห็นอะนะ <laughs> King King of Crystal อันเนี้ยไม่เหมือน King ถือเหรียญในไพ่ใบอื่นๆเพราะฉะนั้นเหมือนเขาจะมีคุณเหมือนเขาจะมีคุณอะชาวพฤษภเป็นที่หนึ่ง แต่เอ มันก็มีคนอื่นๆนะมีเบอร์อื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนความรักที่เขามีให้คุณเหมือนมันจะเยอะนะแต่มันก็ยังอาจจะยังไม่พอ นะคะเพราะว่าถึงยังไงถึงจะเหนื่อยขนาดไหนถ้าคนรักอะค่ะ ถ้าคนมันรักอะค่ะนะให้เหนื่อยแค่ไหนก็จะต้องรับผิดชอบได้จริงไหมอืมนะคะต้องจัดสรรเวลาได้อยู่แล้วนอกจากว่ามีอะไรปิดบังหรือว่ามีตัวเลือกอื่นอยู่ด้วยนั่นเองนะคะโอเคมาดูคนโสดจ้ะ คนโสดนะคะคนโสดชาว พฤษภนะคะช่วงนี้ระวังการโดนหลอกลวงนะคะมีคนเข้ามาพูดจาดีกับเราคนที่เขาจริงใจกับเราอะค่ะนะคะเขาพูดจาไม่ดีกับเราหรอก ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้คุณไม่คุยไปเลยกับคนที่พูดจาไม่ดีกับคุณหรือประชดประชันคุณอาจจะเป็นคนที่คุยกับคุณมาก่อนแล้วนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าคุยกันยังไม่ถึงหกเดือนนะเนาะนะคะแล้วมีปัญหากัน นะคะเพราะไม่ยอมกันอันนี้ก็ ส้มว่าคุณต้องระวังคนที่พูดจาหวานหูมากกว่า นะคะในช่วงนี้ต้องระวังคนเจ้าชู้คนที่พูดจาหวานหูเขามาหวังเงินจากคุณหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่าหรือแค่หวังเคลมหวังหวังฟันคุณน่ะนะคะ <laughs> เออแล้วเขาก็จะไม่รับผิดชอบหรือเปล่าต้องระวังนะโดยเฉพาะชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลอย่าเพิ่งรีบให้นะจ๊ะนะอย่าเพิ่งรีบให้ตัวนะ นะคะจริงๆใจก็ไม่ได้อยากไม่อยากให้ให้นะนะคะอยากให้กักกักไว้เพราะว่าเขาไม่พร้อมรับผิดชอบเราชาวธาตุลมคือกุมมิถุนตุลนะคะระวังคนที่เข้ามาด้วยนะคนโสดนะ นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขามีภาระเยอะอยู่นะคนคนนี้อาจจะมีเรื่องปิดบังเรานะคะ King of Crystal นะคะเขารักเรามากรักเราที่สุดแต่เขามีตัวเลือกอื่นอยู่อีกนะจ๊ะเออนะคะมีตัวเลือกอื่นอยู่อีกเพราะฉะนั้นก็ดูค่ะว่า เขามาทางเราจริงหรือเปล่านะคะในช่วงนี้ระวังการโดนหลอกลวงเพราะว่าไพ่ Energy ใบแรกพลังงานใบแรกอ่ะมันคือไพ่ The Magician หัวกลับนะมันคือ พลังงานแห่งการเอาเปรียบหรือการหลอกลวงโดยเฉพาะกับคนที่แลเหมือนจะ พูดจาแบบแลเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วพูดจาหวานหูเกินไป อันนี้ต้องระวังนะคะ โอเค ไพ่พลังงานเดิมๆเก่าๆนะคะ ส้มว่าสำหรับใครที่อาจจะแบบตัดขาดกันมานานแล้ว อาจจะมีการประชดประชันกันบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันไป แต่ว่าอาจจะมีการ สื่อสารกันได้ในบางช่องทาง เออ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมีคนมาพูดให้เข้าหูให้ฟัง นะคะ แต่ว่า โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่คนรักเก่าที่แบบเพิ่งตัดขาดกันมานะคะ มันอาจจะเป็นการจบที่ไม่จริงก็ได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีการไม่ยอมปล่อยกันอยู่เลย อืม ประมาณนี้นะคะ มาดูวิธีการวางตัวที่ดีของชาวพฤษภค่ะ ได้ไพ่ Six of Pentacles ค่ะ นะคะ สำหรับ <laughs> ทำไมหมอส้มยิ้มแบบนั้นเนาะนะคะ เอาสำหรับคนมีคู่ก่อนค่ะ ส้มว่าคุณต้องลดความใจดีแล้วแหละ เออ นะคะ สำหรับในบางคู่ที่อาจจะสปอยคุณแฟน จนคุณแฟนมีความขี้เกียจ หรือว่าไม่อยากจะรับผิดชอบนะคะ คุณเคย คุณอาจจะสปอยแฟนเยอะเกินไปไหม เออ ใจดีกับแฟนเยอะเกินไป จนแฟนรู้สึกแบบขี้เกียจ ไม่ทำก็ได้อันเนี้ย ทั้งๆที่อาจจะเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกัน หรือกลับบ้านมาต่างคนต่างทำงานแล้วต้องช่วยกันทำ แต่เขาอาจจะบอกไม่เหนื่อยอะไม่ทำ อาจจะแบบ ไม่พูดว่าไม่ทำนะ แต่ไปทำอย่างอื่น จนทำให้อีกคนนึงรู้สึกแบบปรี๊ดขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย อาจจะต้องโหดบ้างนะ เออ นะคะ เหมือนกับอาจจะต้องมีเงื่อนไขอะว่า เอ้ยคุณ เราจะไม่สปอยคุณ ถ้าเกิดคุณไม่ทำอันนี้ให้ เราจะไม่ให้อันนี้นะ เออ เราจะไม่ให้คุณซื้ออันนี้ ทั้งๆที่เป็นเงินที่เก็บรวมกันนะ เออ แต่แบบเราจะไม่ให้คุณซื้ออันนี้ ถ้าคุณไม่ยอมทำอันนี้ ส้มว่ามันต้องมีเงื่อนไข อย่าเป็นแบบ สายเปย์หรือว่าแบบตามใจมากเกินไปแล้วก็จะเสียเด็กกันนะคะ นะ กลายเป็นว่ามีแฟนเหมือนมีลูกอะไรแบบนั้นอะ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าใจดีเกินไปค่ะ มันจะโดนเอาเปรียบนะคะ ระวังการช่วงนี้มันมีการแย่งชิงกันในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ทั้งคนมีสู้ ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดเลยนะ <laughs> นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าช่วงนี้ ชาวพฤษภอาจจะมีคนเข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะ มีคนส่องคุณด้วยนะ คนโสดอะนะคะ มี มีคนส่องคุณดูคุณเนี่ย นะคะ ไม่รู้ว่าภาวนาอะไรอยู่นะ <laughs> อาจจะมีคนส่องคุณก็ได้ ทั้งคนมีคู่และคนโสดค่ะ เหมือนมีความหวังในการที่จะรอคอยคุณ มีการหวังที่จะแย่งชิง อาจจะแย่งชิงแฟนคุณหรือแย่ง แย่งชิงคุณออกมาจากแฟน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวพฤษภอะ ปัญหาความรักมันก็มี แต่คุณก็รู้อยู่ลึกๆว่าคุณฮอตมาก นะคะ <laughs> คุณฮอตมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยค่ะ การเข้าไปสู่สงครามของการแย่งชิงมันไม่สนุกหรอกนะคะ เออ แต่ถ้าเกิดว่าดูกันดีๆอ่ะ ใครที่จริงใจกับคุณนะคะ เขาก็จะทำเพื่อคุณนะ เขาก็จะพยายามนะ ที่จะได้คุณไป เขาก็จะพยายามที่จะอดทนรอนะคะ หรือว่าช่วงชิงใจของคุณให้ได้นะ ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดนะคะ มาดูวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหากันค่ะ ใบแรกนะคะจากไพ่ Oracle Heaven's Message นะคะ คุณช่วงนี้คุณน่าจะได้ คุณน่าจะฝัน นะคะ อืม ช่วงนี้คุณน่าจะฝันนะคะ นะคะ ชาวพฤษภคุณอาจจะฝันถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าบรรพบุรุษนะคะ ที่มา บอกให้คุณได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ก็ได้นะคะ ฟังเขาบ้างนะ นะคะ เขาอาจจะมาในนามของเอ่อนางฟ้าเนี่ยผู้หวังดีเนี่ย อาจจะมาในนามสารจากสวรรค์เนี่ยผู้หวังดีเนี่ย เขาอาจจะมาในรูปแบบของพ่อแม่ที่มีตัวตนอยู่จริงที่มีชีวิตอยู่ก็ได้ที่ตักเตือนคุณ นะคะว่าให้คุณรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ดีไว้นะคะ เออ แต่ถ้าคุณจะทำตามใจตัวเองอ่ะ ก็รับผลไปนะ ไม่ยุ่ง อะไรประมาณนี้อาจจะมีคำพูดแบบนี้นะ มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่คอยมองคุณอยู่และเป็นห่วงคุณมากๆ เพราะฉะนั้นรับฟังเขาด้วยนะคะ เขาเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะ เขาจะเข้ามาทางเพื่อน นะ นางฟ้าผู้หวังดีนะคะ สารจากสวรรค์นะคะ เขาจะมาเตือนทางเพื่อน แล้วก็ทางพ่อแม่ของคุณ บรรพบุรุษ ที่รักคุณนะคะ Archangel Michael ค่ะ คุณแข็งแกร่ง คุณต้องให้คุณค่าตัวเองนะ นะคะ คุณต้อง คุณต้องตั้งมั่นในคุณค่าของตัวเอง ส้มไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าให้คุณดื้อนะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณให้คุณค่าตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ อย่างที่บอก อย่าไปเปย์ใคร อย่าไปสปอยใครมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนตกแต่งงานกันแล้วนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนไข นะคะ อยู่ด้วยกันทุกอย่างมันต้องมีเงื่อนไขค่ะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะอย่างที่บอกเราจะทำให้คนเสียคนนะคะ ทำให้เด็กเสียเด็ก ทำให้คนกลายเป็นเด็ก <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีเงื่อนไข เราต้องรักตัวเอง ต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ คำไหนคำนั้นประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะรักษาคุณค่าของเรา แล้วเราจะได้คนรักที่ดีกลับคืนมา หรือเราจะสามารถเลือกคนรักที่ดีจริงๆได้นะนะคะ คือให้ยึดมั่นในสเปคของเรา อย่าลดสเปคว่า อย่าลดสเปคอะอืม อย่าลดสเปคตัวเองว่า คนนี้ก็เอานะ อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือไม่ได้เป็นคนที่เราต้องการจริงๆ เออ นะคะ ต้องดูกันที่การกระทำ self fulfilling prophecy ค่ะนะคะ นักพยากรณ์ที่ดีที่สุด หมอดูนะคะ ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ผู้กุมชะตาชีวิตของคุณก็คือตัวคุณเอง นะคะ หมอดูคนอื่นๆเนี่ยนะคะ อย่างส้มเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนอื่นนะคะ เป็นหมอดูที่มาบอกแค่อนาคตนะคะ ว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเป็นไปในทางใดบ้าง แต่ผู้ที่จะต้องเลือกกระทำนะคะ หรือขีดเขียนชะตาชีวิตของตัวคุณเองก็คือตัวคุณเองนะคะ บนลูกบนลูกแก้วนี้นะคะ นี่คือตัวคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมองแล้ววาดอนาคตให้คุณว่าเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะนะคะ คุณสามารถที่จะเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาไปปรับเปลี่ยน ไปขีดเขียนชะตาชีวิตให้เป็นอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ ไม่มีหมอดูคนไหนสามารถที่จะ กำหนดชะตาชีวิตใครได้นะคะ เออได้แค่บอกอนาคตว่ามันมีความเสี่ยงแต่คนที่เปลี่ยนดวงได้จริงๆก็คือตัวคุณ ที่จะนำวิธีการแก้ไขปัญหาไปใช้นะคะโอเคนะนะคะเข้าใจนะไม่งงนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะขอให้ชาวพฤษภทุกคนมีความรักที่ดีแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ